บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคนสวนสาธารณะ แม่น้ำฮันผู้คนเยอะมาก เยอะเวอร์เยอะวังอากาศยามเย็นแม่น้ำฮันทุกคน พระอาทิตย์ตกสวยมาก ดู สวยมาก แม่น้ำฮัน
ต้องมาใส่ชูชีพกันก่อนนะคะ
เขาจะไปล่องเรือนะคะเรือยอชต์ มีเป่ามักหวีดด้วยนะคะทุกคน มา
ถ้ามันไปทางนู้นปุ๊บใช่ป่ะก็เดี๋ยวให้มันล่องไปเองเนี่ยมึงก็ตรงไปทางนี้
มาล่องเรือทุกคน
ตรงทางนี้ตรงตรง เออตรงก่อนตรงเออเก่งมากไปนู่นนู่น
อย่าฉันเชื่อในฝีมือเธอ ญาติ
เบียร์ก็ไม่ให้กูแดก
ญาติเลิศมากเรามาเที่ยวแม่น้ำฮันนะคะวันนี้เรามาล่องเรือโดยกัปตันหยาดนะคะ
กัปตันหยาดนะคะ
หยาดจัสเปโร่ค่ะ กัปตันจัสเปโร่ล่องกัปตันไผ่วะ
ถึงเครื่องจะใส่
ไม่ใช่เขานิ่งก็เครื่องก้อนนั่นอีก
ดูวิวนะคะ
อ๋อ อย่างสวยน่ะนั่นเรือยอด
เดี๋ยวจะพาไปวิวนู้นนะคะ
นั่นเรือยอด เรือยอดสามโหยาด
ขับเรือโดยกัปตันหยาดนะคะ
มึงจะกลับแรงทีเนี่ยกูไม่ได้ฟิวเลยเนี่ย
อ่า
เมื่อไหร่จะได้กินโค้กเราน่ะ
นี่นะคะ
มันก็เวียนหัวนิดนึงนะทุกคน35,000
ข้างหลังก็จะมี แต่ก็แนะนำให้มาอยู่เนาะ
กี่คนนะ35,000 3 ถึง
6 คน
6 คนนะ35,000 1 ชั่วโมงไอ้30 ปุนนะทุกคนนะ มาได้นะ มาขับเรือเป็นกัปตันเจสเปโร่ ญาติ
อืม กำลังไปอยู่นั่น
ก็ได้วิวนี้นะ ฮันกลางริเวอร์ ในยามค่ำคืน
ดิ่งเบียร์บ่ได้เลยครับรถก็บ่ได้ ครับรถกับดิ่งเบียร์ ก็จะมีคนอันนี้อยู่นะทุกคน
หุยแต่ว่าเดือนหน้าเข้ามาอีกไหมมาพายเรือเพราะว่าเดือนหน้ามันจะหมดแล้วหยาด
เออมันจะเริ่มน้ำแข็งแล้ว
มันจะเริ่มเป็นน้ำแข็งเขาจะไม่มีแล้ว
มาล่องเรือ วิวโคตรดีอ่ะทุกคน
ข้างบนเป็นบาร์หรือว่าเป็นผับเว้ย
วิวดีมาก
มันเป็นบาร์เป็นผับ
สนุกด้วย
ไอ้เนี่ยเหรอ
3 ถึง 6 คนรอบละ30 นาที35,000มาขับเรือกันนะต้องหากัปตันเก่งๆอ่ะทุกคนไม่งั้นเรือคว่ำนะทุกคน สวยเวอร์
นั่นหลุดทุนไปแล้วนะ อาบน้ำจากบ้านมันกลับไปนอน